สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้ก็ยังไม่มีงานเกี่ยวนะครับ ก็มาลุยเช็คน้องใหม่ต่อนะ อันนี้ตีลังกาลงเมื่อกี้นะ ถลอกนิดนึง เอาหน้ากากเรียบร้อยครับ งานรีบครับ ได้แค่นี้แหละ งานรีบ งานรีบ นี่ผมเริ่มมาตัดฉากแล้วนะครับ ลูกดาวเรียบร้อย พร้อมจะยกใส่แล้วครับ พี่จะใส่สเตอร์ให้หรือยัง เกลียวก็ยกแล้วนะครับ วัดอะไร
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง
แบ่งทำไมอะ
แบ่งครึ่ง
เกลียว ยกใส่เรียบร้อย ใบมีดใส่แล้ว เดี๋ยวจะใส่โซ่คอนะ พี่จะทำข้างบนอยู่ คุณอบทำอะไร
นั่งไปเรื่อยๆ เลย
อันนี้ใส่แล้วเนาะ ไม่ต้องยันเหรอ เหยียบได้เหรอ เช็คโซ่คอเหรอ โซ่คลายคอ มันรวมเกิน
เริ่มเกินวัน
ครับ ตอนนี้ก็หลังจากพักเที่ยงนะ ก็ลุยต่อแล้วครับ นี่โซ่คอเจ้าจัมโบ้นะ ประกอบเรียบร้อยครับ เหลือเชื่อมเต็มนะ อันนี้แต้มได้ระดับแล้ว ขอบคุณ ส.รุ่งเรืองครับ ให้ยืมแท่นมาทำนะ เนี่ย ไอ้แท่นทำโซ่คอนะ ก็ใช้ดีนะตัวนี้ เข้าท่าเลย กบเนาะ เดี๋ยวเราต้องหาทำไว้สักตัวเนาะ ปีนี้ก็ยืมไปหลายทีมงานอยู่เนาะ เนี่ย ป๋าโต ส.รุ่งเรือง ทุ่งสะเทือนก็มาเอาไปทำนะ เนี่ย แท่นตัวนี้ อันนี้นะ โซ่เก่าของจัมโบ้ครับ สภาพก็ยังโอเคนะ ผมว่าจะยกใส่คันนี้เลยนะ สวยกว่าของคันนี้อีกนะ ของเจ้าสีทองมันห่างด้วยนะ เนี่ย ไอ้โซ่เก่าจัมโบ้สวยกว่าครับ ว่าจะยกใส่คันนี้เลย เดี๋ยวจะลองใส่ดูนะ ว่าจะใส่ได้ไหม อ่ะ ถึงขั้นตอนไหนแล้วพี่จ๊ะ พี่จ๊ะต่อเกลียวให้แล้วครับ นี่เกลียวดัน เกลียวดันพันคอ ข้างบนเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้ว เอาได้ท่ออะไรมาใส่คืนนะ เนี่ย ไอ้ท่อเนี่ย ปิดสเตอร์ไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องใส่เหรอ ไม่ใส่ ใส่แค่แผ่นกันย้อน อ๋อ ปกติถ้าใส่มันต้องหมุนด้วยไหมไอ้ท่อเนี่ย ครอบเนี่ย
แล้วแต่
แล้วแต่คืออะไร
แล้วแต่จะใส่ติดเพลา ใส่ติดแผ่น
มันต้องเชื่อมติดสเตอร์ใช่ไหม เพลาตัวนี้ก็ต้อง ไม่ ไอ้ท่อตัวนี้ก็ต้องหมุนด้วย อันนี้พี่จ๊ะไม่ใส่เนาะ ก็ทำเหล็กไปชนเพลาเลย ก็พร้อมใส่โซ่แล้วตอนนี้ ตอนนี้พี่จ๊ะก็มาเลาะตัวนี้ให้นะครับ นี่ อันนี้ใหม่แล้วเหรอ แล้วทำอะไรต่อ
ทำไรเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้ว เมื่อกี้เห็นเจียอะไร
ตัดนี่ออกหมดเลย
ตัดอันไหนออก เสร็จแล้วเหรอ
แล้ว
อันนี้ไม่ต้องเอาออกอะแผ่นเนี่ย
ไปเชื่อมไหม
อันนี้ทำให้ใหม่แล้ว ลูกดาวใส่ได้เลย
ใส่เลย
ใส่เลย โอเค
ใส่เลย ยกซ้าย
ใส่โซ่คอดูดิ อย่าเอาโซ่เส้นนี้ใส่ดู ถ้าใส่ได้ก็เอาตัวนี้เลย ทีแรกว่าจะเอาไอ้นี่นะ ว่าจะเลาะเอาเหล็กฉากนะครับ ดูสภาพโซ่แล้วมันยังได้อยู่ เนี่ย ยังแน่นอยู่ครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะ อาจจะได้ยกดาวใส่ ดู หน้ากากก็ใส่แล้วครับ เหลือเหล็กกันตกนะ นี่เป็นยังไง สีทองสมชื่อเลยนะตอนนี้ ได้หน้ากากทองแล้ว โอ้ สวย สีทองเจริญทรัพย์ ครับ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ วันนี้เลิกตั้งแต่ 5 โมงกว่านะ พอดีผมจะรีบไปเติมแก๊สด้วยนะ พี่จ๊ะกับเด็กน้อยก็กลับบ้านกันหมดแล้วนะ โอ้ ก็ลุยกันมาแบบหลายวันนะ เหนื่อยนะ มีแต่ดึกๆ ทุกวันเลย เดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะ ก็ได้อะไรบ้างนะครับ นี่ หน้ากากใส่เรียบร้อยแล้ว ได้ประมาณนี้แหละ งานรีบครับ นี่ แล้วก็เกลียวออเกอร์นะ ยกใส่แล้วนะครับ อันนี้ก็ยกใส่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วันนี้พี่จะมาก็เช็คไอ้สเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อเกลียวให้นะ นี่เรียบร้อยครับ เกลียว เกลียวดันพันคอ นี่ครับ แล้วก็ใส่โซ่แล้วนะตอนเย็น โซ่คอใส่แล้ว แต่ว่ามันสั้นไปหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเส้นจากจัมโบ้นะ พอดีไปถอดคันโน้นมา แล้วก็มันสภาพยังดีอยู่ ก็เลยจับใส่คันนี้เลย แต่ว่ามันไม่ถึงนะ มันต่อไม่ถึง เพราะว่าไอ้โซ่เส้นนี้เราเคยตัดออก ไอ้เนี่ย ตัดเหล็กฉากออกท่อนหนึ่งแล้ว ใส่โซ่แล้ว แต่ยังไม่ได้ต่อ มันไม่ถึง ลูกดาวก็พร้อมยกแล้วนะครับ ใส่โซ่แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะได้ยกลูกดาวขึ้นนะ โซ่คอตัวใหม่ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับ ตัวนี้จะประกอบใส่เจ้าจัมโบ้นะ เนี่ย ว่าจะยกใส่จัมโบ้ก่อนนะ เผื่อมันยาวเกินก็ได้ตัดออกนะ ตัดแล้วก็ไปต่อไอ้ใส่คันนี้ นี่ เดี๋ยวรอดูพี่จะนะครับ อันนี้ก็ยังเชื่อมไม่เสร็จนะครับ ก็ยังไม่เสร็จครับ วันนี้พี่จะมัวแต่ไปเชื่อมรถอยู่ ตู้เชื่อมก็ต้องแย่งกันนะ โซ่คอก็เลยไม่เสร็จ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาเก็บนะ เชื่อมเก็บ ไล่เชื่อมเต็มก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค งานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ออกโรงแล้วคันนี้ เจ้าจัมโบ้จะได้ขึ้นมานะ โอเค คลิปนี้ก็อัปเดตให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ